ครับผม บัญชา,พาเลาะ เมื่อนี้เฮ็ดกับข้าวอาหารเย็น มีเมนู หมกหนูกับไอ้หมกหมูครับผมสองอย่างไปเบิ่งนำกันยาวๆครับผม เครื่องปรุงกะสิมีหอมแดงกระเทียมตะไคร้ครับผม ปั่นให้ละเอียด ส่วนหนูสิหมกใส่กับมะเขือครับผม ไปเบิ่งตัวหนูกันครับผม เนี่ยหนูหามาได้เมื่อวานนี่หนูหาหกตัวสับหมูก่อนผมสับหนูก่อนฟักหนูก่อนครับผม เนี่ยหนูหมกแซ่บๆใส่กับมะเขือบ้านเฮาครับผมหมกใส่บักเขือแซ่บๆครับผมเนี่ยใส่บักเขือ มันจะมีต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวครับผมเครื่องกับปริมาณประมาณนี้แหละหมกใบตองมันจะได้รสชาติหอมใบตองน้ำครับผมขั้นตอนต่อไปคือการปรุงครับผม
เสือกะทิมาไป
ปรุงใส่แป้งนัวเข้าไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องพอแล้วครับผม
ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ปลาร้าลงน้อยๆแล้วก็ใส่กะทิน้อยนึงครับผมเพื่อมันหอมหน่อยมันมันหน่อยๆเพราะหนูมันบ่มัน ตำครับตำให้มันเข้าเครื่อง
เครื่องหลาย
ตำให้มันเข้าเครื่อง เติมเกลือลงไป นี่นะ ใส่หน่อยแทบหลายใส่หลายเข้มโพด เอามะเขือลงพี่น้อง ตำให้มันเข้า เอาให้มันเข้าเครื่อง ตามด้วยมะเขือ ตามด้วยหอมครับผม หอมแน่ผักชีแน่ชีลาวแน่ ลงไป ตามให้มันเข้าเครื่อง ครับ เต็มครก เฮ้ยพี่น้อง ซ้ำนี่กัน ได้กินหอมแล้วแซ่บๆเลยมื้อแลงนี่ อ่ะ เติมความอ้วนเข้าไปหลายๆ ตอนต่อไปคือการหมกครับผม ใส่ซึ่งหนึ่ง หาเบิ้ง หน้าตาตอนมันสุก นำกันครับผม ประมาณนี้ สุกแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้ครับผม
หน้าตาก็ประมาณ
เนี่ย ไปกินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆ
ใช่ แซ่บๆมันเหมือนเนาะ
ข้านแดดหาเองกินเองแล้ววะ แซ่บคือเก่า ข้านไม่ตีกับแซ่บคือเก่าครับผม
แซ่บคือเก่า
กินข้าวสองคนแซ่บบ่